ความมุ่งมั่นของผู้ปฏิบัติใหม่ ที่จะ ต้องไปให้ถึง โสดาบันบุคคล ตอนที่3การกำจัดสังโยชน์ตัว ศีล พตปรมาส ศีลพตปรมาสคือการรักษาศีลไม่จริงจัง ขาดบ้างทะลุบ้าง ไม่เป็นไปตามอัธยาศัย เป็นศีลที่พระอริยเจ้าไม่พอใจ คำว่าศีลที่พระอริยเจ้าไม่พอใจนั้น เป็นการรักษาศีลทางกาย มีเจตนารักษาเป็นข้อๆไป ศีลที่พระอริยเจ้าพอใจนั้น เป็นศีลที่สามารถรวมเข้ากับสติปัญญา เป็นมรรคสมัคคี เกิดญาณทัศนะหรือจิตตกกระแสธรรม เห็นความเป็นจริงในธรรมได้ ปล่อยวางความหลงผิดที่เคยเป็นมาแต่เก่าก่อนได้ ซึ่งเราเรียกว่ากิเลส ขั้นโสดาบันบุคคลก็คือ ให้รักษาศีลห้า ให้บริสุทธิ์ ให้เป็นอธิศีล คือศีลที่พระอริยเจ้าพอใจ ศีลเหล่านี้ละเอียดมากแค่ไหน ละเอียดแม้กระทั่งเมื่อคิดก็ผิดศีลแล้ว ทำอย่างไรถึงจะไม่คิดทำผิดในศีลแต่ละข้อ ก็ต้องทำจิตใจให้สงบอยู่ตลอดเวลาเป็นอัธยาศัย เมื่อจิตสงบเป็นอัธยาศัยจิตก็ไม่ได้ไปคิดฟุ้งซ่านกับสิ่งใด จิตก็เป็นกุศลอยู่ดังนั้นศีลทุกข้อจึงบริสุทธิ์หมด เป็นอธิศีล อยู่ตลอดเวลา เขาจึงเรียกว่ารักษาศีลที่ใจ ใจดวงเดียวเท่านั้นที่ เมื่อใจสงบ ศีลกี่ข้อกี่ข้อก็บริสุทธิ์หมด ทำให้เป็นอัตโนมัติถึงจะฆ่ากิเลสอัตโนมัติ ศีลพตปรมาสได้ เมื่อเรากำจัดสังโยชน์3ข้อนี้ได้คือสกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพตปรมาสเราก็จะเข้าสู่โสดาบันบุคคล ตัดอบายภูมิได้ คือตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน ลงไป เกิดอีกไม่เกิน7ชาติก็จะบรรลุพระอรหันต์ ขออวยพร